Nadz จัดให้ประจำเดือนเมษายนมาแล้ว มาร่วมโหวตเกมที่คุณอยากเล่นแล้วลุ้นรับแผ่นเกมฟรีกับ ห้า เกมเด่นประจำเดือนเมษายนที่เราคัดสรรมาให้ เริ่มต้นเกมแรกที่จะเสนอก็คือ Dark Souls สาม เกม Action RPG ที่มีความยากและหินในระดับถึงขั้นเกมเมอร์หลายคนต้องปาจอยและหัวเสียกันมาแล้ว โดยในภาคนี้จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับ Dark Hero ที่มีเป้าหมายในการปิด loop แห่งไฟ โดยการกำจัด Lord of Cinder ตัวละครของเราจะมีคลาสต่างๆให้เลือกเริ่มเล่นถึง สิบ คลาสด้วยกัน บอสของภาคนี้และศัตรูหน้าใหม่อีกมากมาย รวมไปถึงตัวบอสนั้นจะมีระบบที่กลายร่างบอสให้มีความโหดหินยิ่งขึ้น พร้อมด้วยระบบการเคลื่อนไหวพิเศษที่เรียกว่า Sword Fighting Arts ซึ่งจะเป็นการโจมตีพิเศษ สอง ชนิด นั่นคือการโจมตีแบบหนักหน่วง และการโจมตีผสมผสานหลบหลีกตามอาวุธที่ผู้เล่นใช้ และแผนที่ภายในเกมนั้นมีพื้นที่มากกว่า สิบสอง แห่ง ให้ได้เข้าผจญภัยกันอีกด้วย Dark Souls สาม มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ บนเครื่อง Playstation4 และ XboxOne ครับ ถ้าหากนี่คือเกมที่คุณอยากเล่นมากที่สุด โหวตไปเลยครับ เราจัดให้คุณแน่นอน โดยกติกาการร่วมสนุกนั้นคลิกไปที่ Facebook Fanpage แล้วพิมพ์ Nadz Project คะแนนโหวตเกมไหนมากที่สุด ลุ้นรับเกมนั้นไปเล่นฟรีๆได้เลย มาร่วมสนุกกันนะครับ